ร้านเปิดเหรียญจริงแต่เอไม่มีโอกาสที่ไปนั่งเฝ้าขนาดนั้นนะคุณวิโรจน์
สวัสดีครับ วันนี้ครูกุ๊กจะมา สาธิตการตบไล่
เอช่วยได้คุณวิโรจน์ไม่ใช่เอไม่ช่วยเอช่วยได้
ในรูปแบบของ double ที่แบบว่าตบแล้ว
แต่ เออาจจะไม่มีโอกาสที่ไปนะคุณวิโรจน์นึกออกปะ
คนหลังตบแล้วเข้ามาไล่ชาร์จหน้าเร็วๆนะครับ
แต่เอคุณวิโรจน์บอกให้เอช่วยหาสปอนเซอร์ช่วยแบบเอเนี่ย
จะมีการสาธิต
น้องเขาลองคุยกับสิงห์ให้พี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่จัดการให้น้องเข้าไปคุยกับสิงห์อย่างเนี้ยครับเออ
ให้ดูนะครับกับ น้องอุ้มและอาร์มนะครับ
รู้จักเต้ตอนที่ลงพักปีอย่างเนี้ยคุณวิโรจน์ลองหาอย่างนี้ดูปะ คือเอไม่ได้คำนึงถึงเรื่องเงินนะวิโรจน์
คือเอต้องสร้าง คือที่ว่า หลายๆอย่าง ครับ คือแค่เอทีไรชาร์จว่ามันอะไร ลองไปลอง ที่รวมรวม เวลา ว่าว่ามันเวลาที่เอ
โอเค
ครับสมมติว่าถ้า
นี่ก็เป็นที่เห็นไปนะครับ
ถ้า
คุณวิโรจน์ต้องมาเห็นไหมเอดูก่อน
คือการตบไล่เวลาเราตี double ปุ๊บจะเป็นฝ่ายบุก
ถ้าเอไปอยากไปคนได้
ที่แบบว่าตีให้คู่ต่อสู้
ก็คนนี้ที่
เข้ามาแล้วรับยากที่สุดนะครับก็
ตอนนี้ที่สอง ใช่
การหมุน
คนเนี้ย
เป็นเชิง double
มือหนึ่งในประเทศไทย
ที่
มือหนึ่งในประเทศไทย
ให้ได้
เขาเอาไหมเอ
ประสิทธิภาพในการตี double
แต่แต่แต่ไม่ใช่ว่าหล่อเลยอะไรนะ
นะครับ เดี๋ยวจะ
ไม่เอาไม่เอาไม่หรอกไม่ได้จำเป็นไม่หรอก
คือคือเอาความ
ขอเป็นแฟนนอนพอแล้ว
ในการตี double นี่รูปแบบเมื่อกี้ครับ
ได้ได้
เป็นการใช้แบบสมัยใหม่ที่ทุกคนใช้กัน
ถ้าเขากลับประเทศไทยก็นัด
ระดับโลกใช้กันอยู่นะครับตอนนี้
เขาอยู่
ที่แบบว่าตบไล่
วิโรจน์นัดมาเลย
พับยกไม้เร็วๆเดี๋ยวครูกุ๊กจะสาธิตในชุด
เราไปที่แข่งแข่งครับไปดูแล้วไปดู
ได้
ที่สองนะครับ
แล้วไปดูว่ามัน
ไปดูที่เขาซ้อมก็ได้ไม่ต้องดูที่เขาแข่งเขาซ้อมอยู่ที่ไหนเอไปดู แต่ส่วนที่ชายชาติเราไป ก็ได้
ครบแล้วครับพี่
แต่ละเขา อะไรนะ ลองคนอื่นเก่งคุณวิโรจน์ได้คุณวิโรจน์ก็รู้ว่าเขาเล่นเก่งไม่เป็น เก่งมากขนาดไหน
เห็นไหมครับ เนี่ยการที่ตบ
เด็กเนี่ยครับ เก่งนะ
รูปในรูปแบบของ
มากก็
double คือตบไล่นะครับ
คุณวิโรจน์บอกเก่งมากเก่งมากเขาบอก
ลักษณะนี้ ทุกคนเหมือนกับว่าตีได้เหรอแต่ไม่ไม่มีการที่คิดว่าตบแล้วเข้ามาไล่ลักษณะนี้
แล้วเขาแข่งอยู่ เขาซ้อมอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ไม่ค่อยเห็นนะครับ
คือคุณเอาพี่พาราดอนแข่งด้วย
แต่ถ้าในสมัยเนี้ย
เออคุณเรียกพี่พาราดอน
ระดับโลกปุ๊บพอตบแล้วปุ๊บไล่ชาร์จหน้านะ
บ้าน ใช่
เดี๋ยวว่าถ้าเขาชนะเขาก็ไม่ส่งทุกอย่าง
เดี๋ยวในคลิปต่อไปค่อยเจอครูอีกทีนะครับสวัสดีครับ
ด้วย